ปั่นจักรยานมาตั้งนานไม่พัฒนาสักทีเรามีวิธีแก้ดูให้จบครับ สวัสดีครับผมชื่อแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดจริงๆผมไม่ได้เป็นโค้ชจักรยานอะไรครับผมเป็นวิศวกร ชอบการปั่นจักรยานแล้วก็อาศัยว่าอ่านหนังสือเยอะนะครับอ่านหนังสือมากแล้วก็คราวนี้บางทีเราก็แบ่งปันความรู้ในการซ้อมจักรยานเนี่ยให้กับเพื่อนๆคราวนี้มันมีเพื่อนๆหลายคนอยากรู้ไอ้ครั้นว่าผมจะไป พูดทุกคนทุกครั้งมันก็เหนื่อยเพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยอัดเป็นคลิปดีกว่านะครับจะได้ดูกันหลายๆหลายๆคนดูกันได้ทั่วๆจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำหลายครั้งสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงว่าเราจะพัฒนาตัวเองยังไงในการปั่นจักรยานเพื่อให้เราได้ไปสู่วัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจวัตถุประสงค์ของเราอาจจะแค่ว่ามีสุขภาพที่ดีแข็งแรงไปปั่นกับกลุ่มไม่หลุดกลุ่มง่ายๆเรียกว่าไม่โดนเขายิงไส้แตกง่ายๆแค่นี้เราก็คงจะมีความสุขแล้วแต่คนนะครับว่าแต่ละคนมีเป้าหมายอะไรในชีวิตคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะต้องทำยังไงขั้นตอนแรกของการพัฒนาตัวเองนะครับก็คือเราจะต้องมีการวางแผนจะต้องมีการวางแผนว่าเราปั่นจักรยานเนี่ยปั่นไปเพื่ออะไรนะครับแล้วก็จะทำยังไงที่จะสามารถพัฒนาตัวเองได้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาปั่นจักรยานไปนานๆปั่นไปวันๆปั่นไปปี2ปี3ปี4ปีเข้าปีที่5ปีที่6ชักเริ่มตันนะครับชักเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ไปไหนสักทีคนเรานะครับเวลาปั่นจักรยานเนี่ยเวลาเริ่มต้นเนี่ยมันจะพัฒนาเร็วสังเกตว่าหลายๆคนนะครับพอเริ่มมาหันปั่นจักรยานนะครับก็จะแรกๆเนี่ยมันจะมีความสุขเพราะว่าโอ้โห จากเดิมเคยปั่นได้20กิโลเมตรต่อชั่วโมงซ้อมไปสัก 2-3 เดือนอ้าวกลายเป็นปั่นได้30กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามกลุ่มเขาทันนะครับจากเดิมที่ตามเขาไม่ทันเขากระชากที2ทีก็หลุด ปั่นไปสัก 2-3 เดือนโอเคเริ่มดีขึ้นดีขึ้นการพัฒนาช่วงแรกมันจะเร็วมากแต่ว่าพอเราไปปั่นไปนานๆเนี่ยมันจะเริ่มกราฟเนี่ยมันจะเริ่มนิ่งพอนิ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มแบบเริ่มเครียดแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ไปไหนสักที หลายๆคนก็จะเลิกปั่นจักรยานณจุดนี้โอเค เรามาเข้าขั้นตอนแรกกันเลย หลักการนะครับในการวางตั้งเป้าหมาย ก็เป็นหลักการเขาเรียกว่า 4P เหมือนกับหลักการการตลาดเลย แต่ว่าก็คืออันนี้มันหลักการของจักรยาน เรามาดูนะครับว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายก่อน เพื่อว่าเราจะได้มีแนวทางในการซ้อมว่าเราจะซ้อมไปณจุดไหน 4P มีอะไรบ้าง Personalized Positive Perceivable Possible ตัวแรก Personalized Personalized คืออะไร หมายถึงว่าเป้าหมายของเราครับมันก็คือส่วนตัวของเราไม่เกี่ยวกับใคร เป้าหมายของเราอาจจะแค่ว่าไปปั่นกับกลุ่มที่เราปั่นด้วยประจำแล้วตามเขาได้ตั้งแต่ต้นจนจบ อันนี้ความส่วนตัวความชอบของเรา หรือเป้าหมายของเราอาจจะคิดว่าอ้าวเดี๋ยวปีนี้ฉันจะต้องติดโพเดียมต้องขึ้นโพเดียมให้ได้สักโพเดียมหนึ่งอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของคุณ คุณก็ต้องตั้งเอานะครับแล้วชอบอันไหนก็คือส่วนตัวของคุณไม่ต้องไปถามใครนะครับว่าเป้าหมายฉันคืออะไร เป้าหมายของเราก็คือของเรา เป้าหมายต่อไป positive นะครับ ตั้งเป้าหมายให้เป็นบวกนะครับใช้คำบวกบวกหลีกเลี่ยงคำว่าไม่เช่นอย่างที่ตะกี้ผมบอกตั้งเป้าหมายว่าเราจะสามารถไปกับกลุ่มได้ตลอดรอดฝั่งผมไม่ได้พูดว่าเราจะไม่หลุดกลุ่มอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายที่เป็น negative เป็นลบเราขอให้เลือกว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นบวกตั้งเป้าหมายให้เป็นบวกเอาไว้หลักการข้อต่อไป perceivable หมายถึงว่ามองเห็นได้วัดค่าได้สมมุติเราไปตั้งเป้าหมายว่าฉันจะเก่งขึ้นไอ้คำว่าเก่งขึ้นเนี่ยเราก็ ดูไม่รู้ว่าไอ้เก่งเนี่ยมันคือเก่งอะไรเก่งแค่ไหนถ้าวัดค่าได้เช่นบอกว่าผมอยากเพิ่มค่า FTP ขึ้นให้ได้อีก50 วัตต์ภายในปีนี้อันนี้วัดค่าได้นะครับหรือมองเห็นได้อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างก็คือว่าเราจะปั่นไปกับกลุ่มได้อันนี้ก็มองเห็นได้เพราะว่าหลุดไม่หลุดอันนี้เราก็ดูได้นะครับคนอื่นก็เห็นได้ว่าเราหลุดไม่หลุดอันนี้วัดค่าได้ possible หมายความว่า เป็นไปได้ตั้งเป้าหมายต้องเป็นไปได้ครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณไปตั้งเป้าหมายฉันอยากเป็นแชมป์ตูเดอฟองจะไปแข่งกับคริสฟูมกับเบอร์นาลนะครับมันจะเป็นไปไม่ได้ถ้า เราเป็นคนธรรมดาเราไม่ใช่แบบพวกนักแข่งอาชีพเอาเป้าหมายที่คิดว่าทำได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าตั้งเป้าหมายซะง่ายจนเกินไปจนง่ายจนแบบทำได้ง่ายจนไม่ได้รู้สึกอะไรเป้าหมายต้องเป็นอะไรที่มีความยากสามารถมีความล้มเหลวได้ถ้าเราไม่พยายามพออันนี้คือเป้าหมายที่ดีเพราะนั้นเนี่ยมันจะได้มีลุ้นกันหน่อยว่าทำได้ไม่ได้มันจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับว่าเราจะฝ่าฟันไปให้มันถึงจุดนั้นให้ได้แต่ว่าไม่ใช่ยากเกินไปจนทำไม่ได้นะครับโอเคคราวนี้เราเข้าสู่หลักการว่าหลักการในการซ้อมแล้วเราจะซ้อมยังไง เราก็มีหลักการสำคัญสำคัญ4ข้อนะครับ4ข้อในการที่เราจะซ้อมจักรยานให้ประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ตัวย่อของมันคือ race race ที่แปลว่าแข่ง race มีอะไรบ้างนะครับ rest accountability consistency efficiency พูดภาษาฝรั่งเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไร ตัวแรก rest ตัวนี้ครับส่วนใหญ่เลยจะมองข้ามตัวนี้ไป อยากที่จะซ้อมทุกวันโดยที่ไม่อยากพัก พอบอกให้พักนี่จะแบบเครียด เอ๊ะทำไมกูต้องพักด้วย จะบอกเลยว่าการซ้อมจักรยานมันคือการทุบกระท้อน
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
กระท้อนยิ่งทุบให้ช้ำมันก็ยิ่งหวานแต่คราวนี้ถ้าทุบอย่างเดียวทุบอย่างเดียวแล้วไม่วางทิ้งเอาไว้บ้างคราวนี้แตกครับเละเลยไม่ต้องกินหลักการเดียวกันเวลาเราซ้อมจักรยานเนี่ยเราซ้อมให้ร่างกายเราบอบช้ำจริงๆแล้วมันคือหลักการการนั้นการที่เราพักเนี่ยร่างกายได้ฟื้นฟูเมื่อเรากลับมาซ้อมอีกครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแต่ถ้าเราซ้อมอย่างเดียวซ้อมอย่างเดียวทุกวันเลยไม่พักไม่กี่เดือนรู้เรื่องครับ overtrain แน่นอน accountability คืออะไรก็คือว่า เราต้องมีบันทึกการซ้อมไว้ด้วยนะครับว่าวันๆเนี่ยเราซ้อมอะไรไปบ้างวิธีการง่ายๆก็คือพวกอย่างพวกไมค์พวกกามินพวกวาฮูอะไรพวกเนี้ยก็คือเราสามารถที่จะบันทึกการซ้อมอัปโหลดการซ้อมเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์จะกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผ่านไปกี่ปีย้อนกลับมาดูก็ได้ แต่ถ้าบางคนไม่มีเหมือนกับสมัยก่อนที่เขาทำกันก็คือเขาจดบันทึกครับก็จะมีตารางบันทึกไว้ว่าวันนี้ปั่นกี่กิโลหัวใจเฉลี่ยค่าโน่นนี่นั่นอากาศเป็นยังไงบันทึกแม้กระทั่งว่าวันนี้เราไปปั่นเนี่ยเรารู้สึกยังไงนะครับรู้สึกดีรู้สึกฟิตรู้สึกคึก อะไรก็บันทึกไว้อันนี้สำคัญตรงที่ว่าสมมุติว่าเราไปปั่นแล้ววันนี้เราหลุดเราไส้แตกถ้าเราจดบันทึกเอาไว้นะครับว่าวันนี้ฉันหลุดนะเราย้อนกลับมาดูเรามาวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะทำไมหลุดหัวใจเราสูงไปหรือเปล่าเอ๊ะเมื่อคืนเรานอนไม่พอหรือเปล่าเก็บไว้เป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตอนต่อไปจำไว้นะครับไม่มีพวกไมค์ที่เก็บข้อมูลได้ไม่เป็นไรจดบันทึกเขียนมือก็ได้มีสมุดเล่มหนึ่งก็จดได้นะครับสมัยก่อนเขาก็ทำกันแบบนี้นะครับอย่าลืมเก็บข้อมูลเก็บเอาไว้แล้วก็สามารถย้อนกลับมาดูได้ consistency คืออะไรคือความสม่ำเสมอในการซ้อมการออกกำลังกายก็คือมันทำให้เราร่างกายเราแข็งแรง แต่กว่าจะแข็งแรงต้องใช้เวลาใช้เวลาทีละนิดกว่าที่จะแข็งแรงใช้เวลาทีละนิดแต่ถ้าเราหยุดออกกำลังกายร่างกายเราเนี่ยจะคืนสภาพรวดเร็วกว่าตอนที่เราสร้างความแข็งแรงเขาเรียกว่า detraining ก็คือสมมุติว่าเราหยุดเทรนไปร่างกายจะค่อยๆถอยลง กลับไปแย่ยิ่งกว่าไอตอนก่อนที่จะปั่นจักรยานซะอีกเพราะฉะนั้นต้องมีความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่าเดือนนี้คุณคึก เดือนหน้าคุณติดธุระหยุดไป3เดือนหยุดไป3เดือนไม่ได้ซ้อมกลับมาซ้อมใหม่คราวนี้ ยากยิ่งกว่าเดิมผมก็เป็นปีนี้เองงานยุ่งมากหลังจากแข่งเสร็จเดือนกุมภางานยุ่งเลยคราวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ปั่นแถมช่วงที่ผ่านมาฝนตกมั่งป่วยมั่งอะไรมั่งหยุดปั่นไป5เดือนกลับไปปั่นอีกทีนี้แบบรู้เรื่องเลยนะครับว่า มันยากจริงๆในการที่กว่าที่เราจะกลับมาได้แต่ถามว่ากลับมาได้ไหมกลับได้ครับขอแค่คุณมีความตั้งใจเพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอต้องจำเอาไว้ว่าจะต้องมีเราสามารถวางแผนได้นะครับล่วงหน้าสมมุติว่าเรารู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะไม่ว่าง เราสามารถปรับโปรแกรมซ้อมของเรานะครับให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าเราทำได้หรืออย่างน้อยเราปั่นบ้างอาทิตย์ละวัน2วันเป็นการรักษาสภาพดีกว่าไม่ปั่นเลยมันก็จะทำให้เรามีความสม่ำเสมออยู่ได้ข้อสุดท้าย efficiency เราจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่า สามารถ มีเป้าหมายนะครับมีประสิทธิภาพในการซ้อมนะครับอย่างเช่นไม่ใช่ว่าวันนี้อ้าวเดี๋ยวฉันจะออกไปปั่น30โล30โลก็ไม่รู้จะปั่นเพื่ออะไรปั่นไปแล้วแต่ว่ากลุ่มเขาจะพาไปยังไงนะครับปุ่มปั่นแรงฉันก็ปั่นแรงบางทีก็หลุดมั่งอะไรมั่งก็เรื่อยเปื่อยนะครับไปแบบไม่มีเป้าหมาย แต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายอย่างเช่นบอกว่า วันนี้เดี๋ยวเราจะไปปั่น 2-3 ชั่วโมงแล้วแต่สถานการณ์หรือตามเอาระยะทาง จะปั่นเพื่ออะไรปั่นเน้น endurance เสริมสร้างสมรรถภาพในด้าน endurance ในด้านความอึดของร่างกายหรือวันนี้เราจะไปซ้อม sprint นะครับเจอเสาไฟเราจะ sprint ให้มันไปเลยหรือวันนี้เราจะไปปั่นที่โซน3ปั่น tempo เพื่อสร้างความแข็งแรงขึ้นไปอีกระดับหรือเรามีโปรแกรมซ้อมอะไรต่างๆเราออกไปปั่นต้องมีเป้าหมายว่าวันนี้เราปั่นเพื่ออะไรไม่ใช่ว่าปั่นไปเรื่อยเปื่อยนะครับอันนี้ เดี๋ยว ต่อไปนานๆนะครับหลายๆคลิปเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่โปรแกรมว่าเราจะมีโปรแกรมอะไรบ้างในการไปปั่นแต่ละวันเพื่อให้การปั่นของเราเนี่ย มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดโอเคครับก็น่าจะเพียงพอสำหรับคลิปแรกนะครับว่าก้าวแรกของการที่จะขึ้นเป็นขาแรงทำยังไงย้ำกันอีกทีก้าวแรกก็คือวางตั้งเป้าหมายก่อนนะครับว่า เราไปปั่นเนี่ยเพื่ออะไรคือมันเหมือนกับเรานั่งรถอะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเราจะนั่งรถไปที่ไหนนั่งเครื่องบินเราก็ต้องซื้อตั๋วบอกเขาว่าเราจะไปที่ไหนไม่ใช่ว่าฉันไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆมันจะไปไม่ถึงไหนสุดท้ายอาจจะหยุดกลางทางซะก่อนเพราะนั้นอย่าลืมนะครับตั้งเป้าหมายแล้วก็เดินไปตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ระหว่างทางอาจจะเจออุปสรรคอาจ จะต้องสะดุดบ้างอะไรบ้างไม่ต้องเครียดเป้าหมายตั้งได้ปรับเปลี่ยนได้ให้เหมาะสมตามสถานการณ์อย่าลืมนะครับนี่คือก้าวแรกของการที่เราจะไปสู่เป้าหมายในการปั่นจักรยานของเราโอเค อันนี้เป็นคลิปแรกผมก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับตามละขั้นตอนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆนะครับมีข้อสงสัยอย่างอื่นเขียนไว้ในคอมเมนต์ผมตอบได้ผมก็ตอบหรือว่าถ้าผมทำคลิปได้เดี๋ยวผมทำคลิปให้แล้วก็อย่าลืมนะครับประโยคสำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ก็ยังดี YouTube ชอบคนอื่นจะได้ดูได้ด้วยแล้วก็ถ้าอยากเห็นคลิปใหม่ๆเร็วๆผมจะพยายามนะครับทำคลิปให้ได้เกือบทุกวันนะครับจะพยายามแล้วก็เวลาถ้าผมทำคลิปขึ้นมาแล้วเนี่ยเวลาผมอัพเสร็จเนี่ยถ้าคุณกดกระดิ่งเอาไว้ มันก็จะไปแจ้งเตือนคุณคุณก็จะได้รู้คุณจะได้ไม่พลาดถ้าอยากจะเป็นขาแรงมาดูกันบ่อยๆนะครับเราจะได้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ